การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐตามเกณฑ์ระดับสามดาว โรงเรียนบ้านคึมได้ดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐตามกิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืนในระดับหนึ่งดาวในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และผ่านการตรวจสอบคุณภาพและยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสองดาวตามกิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้ดำเนินกิจกรรมต่อเนื่องตามแนวทางในโครงการคุณธรรมสพฐระดับสามดาวในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ โรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปี โครงการกิจกรรมด้านคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านคึมได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กลยุทธ์ กิจกรรมต่างๆ ในการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมด้วยกันทุกฝ่าย โดยได้จัดทำแผนปฏิบัติการโรงเรียนคุณธรรมขึ้น เพื่อดำเนินกิจกรรมเป็นระบบอย่างต่อเนื่องทุกปี มีการประชุมชี้แจงให้ครูทุกคนรับทราบ และมีการมอบหมายผู้รับผิดชอบชัดเจน หนึ่ง โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสามดาว สอง โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐและกิจกรรมตามโครงการต่างๆ ตามแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยหลังการดำเนินการจัดกิจกรรมต้องมีการรายงานผล สรุปผลการดำเนินงาน การจัดกิจกรรมต่อผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกครั้ง สาม โรงเรียนบ้านคึมผ่านการประเมินการตรวจสอบคุณภาพและยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสองดาวตามกิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่ โรงเรียนบ้านคึมได้มีการพัฒนานวัตกรรมที่บ่มเพาะนักเรียนด้านคุณธรรมโดยได้พัฒนานวัตกรรมเข็มทิศ เค โฟร์ เอ Model เพื่อสนับสนุนให้ผู้เรียนพัฒนาตามหลักพุทธธรรมอย่างบูรณาการส่งเสริมให้เกิดความเจริญงอกงามตามลักษณะแห่งปัญญาวุฒิธรรมสี่ประการ ห้า การนิเทศติดตามผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐของโรงเรียนบ้านคึมใช้นวัตกรรมแบบ เอ็ม แอนด์ อี การติดตามการประเมินจะช่วยให้ผู้บริหารงานโครงการทราบว่าการดำเนินงานเป็นไปตามแผนหรือไม่ มีความก้าวหน้า มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง หก โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารเผยแพร่ การดำเนินงานกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน เช่น ประชาสัมพันธ์ผ่านเฟซบุ๊กโรงเรียน แผ่นพับ วารสาร เอกสารต่างๆ เจ็ด โรงเรียนมีการสร้างเครือข่าย โรงเรียนคุณธรรม ระหว่างโรงเรียนบ้านคึม และโรงเรียนต่างๆ ดังนี้ โรงเรียนบ้านบางม่วง ตำบลบะว่า อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร โรงเรียนบ้านกลางนาโน ตำบลโพนแพง อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร โรงเรียนบ้านข้าวแป้ง ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร แปด โรงเรียนบ้านคึม ได้มีการพัฒนานักเรียนให้เป็นผู้นำด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างเช่น กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมค่ายยุวชนคนคุณธรรม กิจกรรมโครงงานคุณธรรม กิจกรรมการท่องพุทธวจนะ กิจกรรมอบรมนักเรียนแกนนำสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เก้า โรงเรียนบ้านคึม เป็นโรงเรียนที่จัดกระบวนการการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรม จัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อ นวัตกรรม การเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น การผลิตสื่อชิ้นงานต่างๆ โครงงานคุณธรรม โครงงานอาชีพ รวมถึงโครงงานต่างๆ สามารถเป็นแบบอย่างให้โรงเรียนอื่น ชุมชน หรือผู้ที่สนใจได้เป็นอย่างดี สิบ การจัดกิจกรรมของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ จะเน้นให้นักเรียนมีส่วนร่วม และฝึกการเป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี มีการทำงานอย่างเป็นระบบในกลุ่ม มีความสามัคคี และเป็นแบบอย่าง มีการพัฒนาบรรลุตามเป้าหมายของคุณธรรมอัตลักษณ์ สิบเอ็ด จากผลการดำเนินงานของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลในด้านคุณธรรม ดังนี้ อบรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม อบรมเข้าค่ายลูกเสือ เข้าร่วมงานแสดงมุทิตาจิต สิบสอง ครูในโรงเรียนได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับโครงงานคุณธรรม ตามแนวทางพัฒนาจริยธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สิบสาม ครูมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับโรงเรียนที่มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เพื่อที่จะพัฒนานักเรียนในโรงเรียนให้เป็นคนดีของบ้านเมือง โดยมีการนำหัวข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ดังต่อไปนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านเมืองม่วง อำเภออากาศอำนวย สพปสกลนครเขตสาม สอง โรงเรียนบ้านกลางนาโน อำเภออากาศอำนวย สพปสกลนครเขตสาม สาม โรงเรียนบ้านข้าวแป้ง อำเภออากาศอำนวย สพปสกลนครเขตสาม สิบสี่ โรงเรียนบ้านคึม มีการประเมินผล สรุปผลการดำเนินกิจกรรม โดยผู้รับผิดชอบโครงการ กิจกรรมด้านคุณธรรม ในโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน เข้าร่วมกันสรุปผลการดำเนินงาน สิบห้า นักเรียนโรงเรียนบ้านคึม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรม ระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน รวมถึงบุคคลที่สนใจ ผ่านกิจกรรมเผยแพร่ ผลงานโครงการต่างๆ ของโรงเรียน สิบหก จากการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านคึม ซึ่งเน้นคุณธรรมเป้าหมาย สาม ด้าน ได้แก่ ความมีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ และความพอเพียง มีผลการประเมินคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ระดับดีเยี่ยม เฉลี่ย ร้อยละ แปดสิบสามจุดหนึ่งหก ระดับดี เฉลี่ย ร้อยละ สิบหกจุดแปดสี่ จากจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน และได้ดำเนินงานด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง มาจนถึงปัจจุบัน